บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธัสสะพุทธเตชะสะ ชัสสารัตนตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพนะ ระชีชัยยะชัยยะคัมภีรสมภีนาเคนทนาคีปิศาจภูตการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานะมุขชาชัยยะชัยยะวารุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุ ละคันถกชัยยะชัยยะคัชคนนะตุลงสุกระภุชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเรสัทธาสุชัยยะ ชัยยะชัยยะธรณีสันตินทสัทธาชัยยะชัยยะมังการารัญญาภวัคเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะรักขเสสุระภุชเตชาชัยยะชัยยะพเมน ทักขนาชัยยะชัยยะราชาธิ ราชสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหะโรหะรินเทวาชัยยะชัยยะพมมาสุรโค ชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโควิรูปักโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะ สอาทโยอิสิโนเสสาวกาสัพพาชัยยะรามโม โมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคะรังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมาลสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยะตถาธัมมะ คะนามาเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมาลสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยะตถาอินทคะนามาเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมาลสะจะปาปิมะโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตัตถาเทวคณามเหสิโนชโยพุทธัสสะ ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมาลาสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตัตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมาลาสะจะปาปิมะโตปาราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตัตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลาสะจะปาปะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสพระมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกายานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชัยสุชัยมังคะเลอปาราชิตปาลังเกสีเสภัตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิ ทั้งพมจาริสุ ปทักขินังกามะ กัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาราพันตเทปทักขิเนเตอัตถรัตถาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหะ สัพเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทาราคันตุสัพพสตานังราคันตุชินะศาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมาโนรัฐายุตตกาเรปวสันตุส วัสังวัสสาวาราหากาโรคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอาราหันตุยถาราหัง บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหรติเชตวันเนอาณากปินทิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติภวันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวายถาตถา ตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามาตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุช หิตวะอภิสเมตวะอาจิกขติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมติตตาธัมมานิยามาตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปันตปะ ปันทเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมติตตาธัมมานิยามัตตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอาจิคติเตเสติปัญญาเปติปันทะ เปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตติอิทมา อิทามะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานวคเมยนาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่ พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถติตัมปะหินันตังอปันตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมะอังตัตตะตัตถวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุปารุหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเจวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังขารันเตนามหาเสเนนามาจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตามาตันติตังตังเวปเตการโตติสันโตอาจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัญจเวขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมารานังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมะยามาริตพังอันเราควรจะพึงเป็น พึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน คันปราศจากวิญญาณ จุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กริงครัง อิวะปะดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวาตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโนมิ มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวา นิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปัสสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามารันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วจะและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมาริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสารังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกะตัง ปุญญังโน อนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิง ฐาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขีตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุมาตาปิตาสุขีตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขีตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขีตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพปิยาสัพเพยัคขะสัพเพเปตาสุขีตาโหนตุทุกขา ปะมุญจันตุสัพเพอาริอาจาริยปัจฉยาสุขีตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพนาคตา สุขีตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพเทวาสุขีตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพสามตินังสามิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควา ปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุ ปูชิตาโสถิงกโรนเตทวิหารมันทะเรเทราจมัชฌะ หานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสระสปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชราพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสท ชาตาอาทโวปะปาติกานิยานิกังธรรมวาลังปฏิจจะเตสเพปิทุกขสากโรนตุขสังขยังธาตุจิลังสัตตังธัมโมธัมมัทธาราจะปุคาราสังโฆโหตุสัมมัคโค วะ อัฏฐายะจะ หิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัพ สัมมาทารังปเวชันโตกาเล เทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนาราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตตาจนิทุกขภยปตตาจนิภยโสกปตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปสิทธิติยาทานังทาทันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุคันจตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจยังภารังอรันตานันจเตเชนะรักังคันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจยังภารังอรันตานันจเตเชนะรักังพันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจยังภารังอรันตานันจเตเชนะรักังพันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจยังภารังอรันตานันจเตเชนะรักังพันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจยังภารังอรหันตานันจเตเชนะรักังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกานังจะยังปรังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกานังจะยังปรัง อรหันตานันจเตเจนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกานันจะยังปรังอรหันตานันจเตเจนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกานันจะยังปรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระราช พระบรมราชชนปีชนนีพันปีหลวงผู้พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวมีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ